สวัสดีค่ะหมอ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับปอยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ในรายการเยียวยาใจไปด้วยกันนะคะ ในคืนวันอังคารแบบนี้ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นกับหลายๆคน อาจจะรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง ว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราหวังดีกับใคร แต่เราเผลอพูดไปผิดที่ผิดเวลากลายเป็นโดนเมาส์ โดนคนไม่ชอบ โดนคนรู้สึกไม่ดีกับเราเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนั้น อันนี้เหตุการณ์บางทีเราอาจจะเป็นเหยื่อซะเองนะ กลายเป็นคนที่ไม่รู้สึกดีกับคนที่เขาหวังดีกับเราก็ได้ เดี๋ยวเราจะถามคุณหมอกันนะ
อืม
คุยกันว่าทำไมบางทีเวลาเราหวังดีเนี่ย แต่ว่าพอการที่มันผิดที่ผิดเวลา ทำไมมันทีมันกลับกลายเป็นเรื่องร้ายแรงได้
โอ้อันนี้เรื่องมหากาพย์อันนี้บอกเลยเป็นเรื่องแบบหนึ่งในเรื่องยอดฮิตที่ทำให้แบบคนปกติคนดีๆนี่แหละก็ต้องมาปรึกษาจิตแพทย์เนาะว่าทำไม
อ้อ
มันเกิดปัญหาชีวิตแบบนี้กับอีฉัน ฉันก็ไม่นึกไม่ออกอ่ะนึกไม่ออกว่าทำไมมันเกิดแบบนี้ได้เพราะว่าไม่เคยประสงค์ร้ายกับใครเลยหวังดีคิดดีรักคนที่มีเรื่องนี้รักกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆแงะกันละกันเนาะทีนี้อย่างที่ปอยบอกอะว่าบางทีการอยากช่วยคนอื่นจะเป็นการช่วยด้วยการกระทำหรือแนะนำหวังดีอะไรก็แล้วแต่เถอะด้วยกวจีกรรมกายกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แต่มันผิดที่ผิดทางมันเกิดปัญหาอันนี้เกิดขึ้นเยอะไหมเกิดในชีวิตจริงคนเยอะมาก เนาะแต่มันขอแบ่งเป็นสองกรณีก่อนกรณีหนึ่งเนี่ยคือ
อืม
เราหวังดีเราเกิดปัญหาโดยที่เราไม่รู้ว่ามันผิดที่ผิดทาง
อืม
เนาะอันเนี้ยจะเป็นส่วนคนส่วนใหญ่อะจะเกิดปัญหาเนี้ยคือไม่รู้หรือบางทีไม่ทันคิด กับอย่างที่สองอ่ะก็รู้ว่าผิดที่ผิดทางอ่ะแต่ไม่ได้คิดไม่ได้แคร์
สนใจ
ไม่ได้สนใจหรือว่าใส่ใจน้อยไปอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดกรณีหลังเนี่ยจะไม่ค่อยงงเพราะว่าเจ้าตัวบางทีก็จะนึกออกว่า
อืม
ก็มันก็ผิดทางจริงๆแหละเนาะทีนี้
อืม อื มๆๆ
ง่ายคือง่ายง่ายสุดเลยก็คือ เราต้องบอกก่อนว่าการคิดดีหวังดีทำดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีแต่ไม่ใช่ว่าคิดดีทำดีพูดดีแล้วมันจะเกิดผลดีเสมอไป อันนี้มันต้องบริบทกับสถานที่เวลาแล้วก็ความพร้อมของคนที่เราจะไปหวังดีด้วยว่านางอ่ะพร้อมที่จะให้เราหวังดีไหม
อืม
เนาะ
ใช่
จริงๆจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่อง
คือ
ใหญ่เรื่องโตอ่ะ
อืมอืมคือเดี๋ยวเรายกพูดถึงตรงนี้นะต้องยกตัวอย่างเหตุการณ์เอาแบบใกล้ๆตัวที่เราอาจจะเจอกันบ่อยๆเนาะอย่างเช่นถ้าคนที่มีลูกเอาเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นกับตัวเองเคยที่ได้ยินมาดีกว่าว่าอย่างเช่นคนที่เพิ่งคลอดลูกมาเนี่ยแล้วก็มีคนบุคคลที่ไปเยี่ยมญาติเพื่อนที่หวังดีแล้วก็ถามว่า น้ำนมเธอมาหรือยังนมเยอะหรือยังอุ๊ยลูกแบบงับเข้าเต้าได้หรือเปล่าอันนี้พวกคุณแม่กับคุณพ่อจะทราบดีนะคะว่าจะเป็น
อืม
เป็นประโยคที่ถ้าหวังดีถ้าคนรับสารเนี่ยรู้ว่าหวังดีเนี่ยก็จะโอเคอ๋อต่อถามต่อไปไม่มีอะไรเออมาแล้วมาน้อยยังไม่ค่อยมาเลยเดี๋ยวให้นมผงไปหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณแม่คนนั้นเนี่ยดันเครียดขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นอุ๊ย มากัดเราหรือเปล่า มาหาว่าเรานมน้อยหรือเปล่าเอ๊ะทำไมถึงต้องถามเรื่องอะไรแบบนี้อันนี้จะพอๆกันกับเรื่องที่ทักว่าอ้วนผอมเนาะที่เราคุยกันไปหลายทีแล้วอ้วนผอมดูโทรมทำไมนอนไม่พอไหม
อืม
เรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยการถามการแนะนำการขุดคุ้ยเรื่องแบบนี้เนี่ยมันต้องดูจังหวะยังไงอะหมอบางทีคนพูดอะไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
อืม
ถามไปตามภาษาเรา
อ่า
อืม
ดังนั้น ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ฟังลองท่านผู้ชมลองคิดตามแล้วกันนะถ้าเกิดใครรู้ตัวว่ามีแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยแต่ไม่แน่ใจเอ๊ะมันถูกหรือผิด ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นประเด็นเนี่ยหยุดซะอย่าทำอีก
อืม
แต่ถ้าเกิดใครไม่เคยคิดว่าเฮ้ยเพิ่งเคยนึกได้เพิ่งหมอพูดแล้วหรือปอยพูดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเคยทำในอดีตอ่ะ
เออ
เอาอดีตเป็นบทเรียนแล้วอย่าทำเพิ่มในอนาคตหรือปัจจุบันเนาะอ่ะถ้าเราแยกย่อยออกมาเนี่ยอย่างที่ปอยเล่าคือ
เออ
เรื่องนี้เจอเยอะมากนะไอ้เรื่องถามว่าไอ้น้ำนมเนี่ยหนึ่งก็คือ
<chuckles>
เรื่องน้ำนมนมแม่เนี่ยหนึ่ง ต้องดูว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยจริงๆแล้วตัวคนฟังอ่ะพร้อมรับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
อืมอืม
นะ หนึ่งก็คือตัวเขาพร้อมรับไหมความพร้อมรับเนี่ยมันมีหลายหลายหลายอย่างอย่างแรกเนี่ยก็คือเวลาตอนนั้นเนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ถ้าเกิดเขากำลังวุ่นวายกับการเลี้ยงลูกหรือกำลังทะเลาะกับสามีหรืออารมณ์ที่มันยังไม่ปกติเนี่ยการพูดในเรื่องพวกนี้มันง่ายต่อการที่จะแปลไป
อืม อืม
เป็นการตำหนิหรือแปลเป็นในการวิพากษ์วิจารณ์ที่สูงเนาะเพราะว่าเจ้าตัวอาจจะถามว่าอ่ะให้นมเป็นยังไงบ้างหรือนมอะไรอย่างเงี้ยแต่เจ้าตัวเขากำลังมีเรื่องเครียดไปรู้สึกว่าทำไมฉันต้องมาตอบอะไรที่มันเหมือนแบบโดนซักไซ้
อืม อืม เออใช่เหมือนโดนกดดันอืม
ถูกกดดันมันก็ถูกซักฟอกยิ่งถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาแบบทะเลาะกับแม่ผัวอยู่แล้วหรือว่าทะเลาะกับแม่ตัวเองอยู่แล้วว่าเรื่องการให้นมลูกเพราะว่าทฤษฎีการให้นมลูกมันมีเยอะมากปัจจุบันใช่ไหมครับ
อืม อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณแม่ทุกคนจะมีน้ำนมเยอะทุกคนอันนี้ต้องบอกก่อน
อืม
น้ำนมมากหรือน้ำนมน้อยเนี่ยเขาไม่เท่ากันแต่ถ้าเกิดน้ำนมมากเป็นแบบไหลพรากไหลพรากเนี่ยอันนี้เขาไม่มีปัญหาหรอกนะก็ให้กันไปเถอะอันนี้มันง่าย
เออถามไปเขาตอบได้เขาไม่มีความกดดันเนาะเพราะว่าให้ได้
เขาไม่บอกว่าอุ้ยฉันชอบมากดูดเยอะๆฉันจะได้น้ำนมไม่ไหลอะไรเงี้ยเขาโอเค
เออ
แต่แม่หลายๆคนอยากให้ลูกได้นมแม่เยอะๆแต่น้ำนมน้อยอะสิจริงๆเรื่องนี้เครียดมากนะและบรรดาคุณแม่นมน้อยทั้งหลายอะถามว่าเขาผิดเขาไม่ได้ผิดมันเป็นธรรมชาติของเขา
อืม เออ
พันธุกรรมแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันดังนั้นเราก็จะมีคนที่น้ำนมเยอะคนน้ำนมกลางๆแล้วก็น้ำนมน้อยแต่ถามว่าทั้งหมดเนี่ยมันผิดปกติไหมมันเป็นธรรมชาติของพันธุกรรมอันนั้นไม่ใช่ว่าพอเราให้นมน้อยแล้วกลายเป็นผิดบาปนี่ก็ไม่ใช่
อืม อืม
เนาะ
งั้นขอถามในเหตุการณ์แบบนี้หน่อยว่าถ้าคุณแม่เกิด เซนซิทิฟ ขึ้นมาโมโหเกรี้ยวกราดแล้วก็รู้สึกกดดันรู้สึกไม่ชอบในการโดนทักทายแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วผู้ถามเนี่ย จะพูดว่าผิดก็ไม่ใช่เนาะผู้ถามพูดผิดเวลาหรือว่าคุณแม่คิดมากไปเอง
คือจริงๆเอาง่ายๆถามแล้วเนี่ย ต้องดูว่าคนที่โดนถามเนี่ยเขารู้สึกยังไง นะ
อืม
เวลาวิธีการคิดเนี่ยถามว่าใครผิดใครถูกให้สังเกตว่าคนที่โดนถามเขารู้สึกโอเคไหมถ้าเขารู้สึกดีอันนั้นแสดงว่าไม่ผิด นะ
อืมอืม
บทสนทนานี้มันไปต่อได้แต่ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งเขารู้สึกไม่โอเค รู้สึกอึดอัดใจ
อืม
แสดงว่าคำถามนั้นนะไม่ควรถาม
แล้วแก้เกมยังไงอะถามไปแล้วอะ
เนาะ สิ่ งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่เราเป็นคนถามเนี่ยเราต้องสังเกตด้วยเพราะว่าไม่ใช่สักแต่ถามนี่ต้องบอกท่านผู้ฟังนะไม่ใช่ว่าสักแต่ถามไปแล้วคนจะตอบรู้สึกไงไม่แคร์นี่ไม่ได้นะถ้าเราถามเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าการตอบของเขามันจะมีตอบหลายแบบตอบด้วยคำพูด
อืม อืม
อันนี้บางคนเนี่ยเขาอาจจะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหรืออาจจะเงียบไปหรือพยายามไม่ตอบ
อืม อืม
เราต้องไปซักไซต่อก็คือต้องรู้แล้วว่าคำตอบแบบนี้เริ่มเกิดความไม่สบายใจโดยเฉพาะที่เขาบอกว่าเขาตอบเลี่ยงหรือเขาตอบตรงๆเลยว่าเขาไม่ค่อยสะดวกจะพูดเรื่องนี้อย่างเงี้ยต้องหยุด
อืม อืม
อันนั้นเขาเมตตาปราณีที่สุดแล้วนะที่เขาพูดตรงๆว่าเขาไม่สบายใจอันนั้นต้องหยุด
อืม ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยบอกตามตรงหรอกนะว่าฉันไม่โอเคกับคำถามเธอ น้อยมากนะคนไทย
ใช่ดังนั้นใครแค่ตอบอย่างเงี้ยต้องบอกต้องรักคนนั้นมากๆแต่ว่านางเมตตาปราณีกับคนถามมากนะถึงพูดตรงๆ
อืมใช่
แต่ถ้าเป็นอ้ำอ้ำคนส่วนใหญ่จะอ้ำอ้ำเอออะหรืออย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นสัญญาณว่าไม่ควรจะพูดต่อเราต้องสังเกตไม่ใช่อย่างที่บอกนะท่านผู้ฟังนะท่านผู้ชมไม่ใช่สักแต่ถามต้องสังเกตว่าเขาพร้อมเขาตอบมายังไง
อืม อืม
หรือบางทีการตอบไปอาจจะตอบอวัจนภาษาคือตอบด้วยอย่างอื่นที่ไม่ใช่คำพูดสีหน้ากังวลเครียดสะดุดนิ่งไป
อืมหลบสายตาอะไรอย่างงี้นะ
ไม่ค่อยพอใจอึดอัดใจหรืออะไรอย่างเงี้ยให้รู้เลยว่าคุณต้องหยุด
อืม
นะและสิ่งที่
อืม
ต้องทำต่อไปอะไรเงี้ยสิ่งที่คุณต้องทำอะไร ขอโทษ อันนี้ต้องทำนะถึงแม้ว่าคุณจะจุดประสงค์คุณเป้าหมายจุดประสงค์ดีก็ตามแต่วิธีการเนี่ยบางทีมันอาจจะทำร้ายความรู้สึกของคนฟังได้ดังนั้นเราไม่ได้ขอโทษเพราะเราหวังดีแต่เราขอโทษเพราะว่าเราอาจจะเผลอวิธีการถามไปไม่ถูกที่ในเวลาหรืออาจถามไม่ถูกเรื่องอันนี้ก็ควรจะขอโทษเนาะถ้าให้เขาความรู้สึกอึดอัดถึงแม้เราจะประสงค์ดีก็ตามปัญหาที่จะเกิดขึ้นเยอะมากคือบางคนก็จะกลายเป็นอีกคนนึงไม่ยอมตอบก็ไปถามซ้ำก็จะไปจี้จับจี้จำชัยหรือก็จะบางทีไปโกรธคนตอบเขาด้วยว่าทำไมไม่ตอบมาล่ะ
อืม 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 อืม
อันนี้ไม่ถูกนะครับ
อืม
คือต่างคนเราทุกวันนี้เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกคิดทุกอย่างเลือกใช้ชีวิต มันมีบางอย่างมันไม่ได้เป็นขาวกับดำอ่ะมันมีความหลากหลายทางคำตอบหลากหลายทางการใช้ชีวิตซึ่ง ส่วนใหญ่มันไม่ได้ผิดด้วย มันแค่ไม่ตรงกับเรา
อืม
ดังนั้นเนี่ยอย่าไปโกรธอย่าไปรู้สึกแย่ที่คนอื่นที่ไม่ตรงกับเราอย่าเอาเป็นเอาตายอ่ะ ดังนั้นก็คือ
อืม
สำคัญที่สุดคือทาง ธรรมะเนี่ยเขาก็จะบอกมีสองอย่างก็คือมีปัญญากับมีอุปายะปัญญาก็คือต้องมี มีความรู้ใช่ไหมมีจับได้
ฟังเทศน์
อ่า
<laughs>
อุปายะคืออุบายก็คือวิธีการน่ะเราก็ต้องเลือกวิธีการให้เหมาะสมกับคนคนนั้นด้วย
อืม อื
ไม่ใช่ว่า
มๆ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเอาความหวังดีไปตีหน้าอีกคนนึงอันนี้
อืม
ก็บอกคุยกันประจำเลยว่าเนี่ย กับคนไข้นะคนไข้บอกหมอค่ะหนูถูกความหวังดีตีใส่หน้ามาตีแสกหน้ามาอีกแล้วค่ะ อันนี้ประจำ
ถูกความหวังดี อันนี้จริงนะคะ
ใช่
โดยเฉพาะแล้วคราวนี้เนี่ยหมอมันเมื่อกี้เราอาจจะยกตัวอย่างแบบไกลตัวคนส่วนมากเนาะที่อาจจะยังไม่มีลูกไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนั้นแต่ว่าถ้าใกล้ตัวขึ้นมาก็คือทักทายอย่างเช่นแบบตัวเองนะคะท่านผู้ชมก็คือ เริ่มออกกำลังกายช่วงโควิดเนาะเคยเล่าไปแล้วว่าออกกำลังกายเริ่มมีเทรนเนอร์ผอมลงบางทีเจอคนแบบว่าพูดแบบ โอ๊ยกินอย่างงี้นี่ไม่กลัวอ้วนเหรอไหนๆ
อืม
อุตส่าห์ลดมาตั้งขนาดนี้แล้ว
อืม
อันเนี้ยก็ยอมรับนะคะว่าในใจคิดว่าอันนี้ แดกกูหรือไม่ให้กูแดกกันแน่นะ หรือว่าอันนี้เนี่ยพูดจริงหรือพูดเล่นแต่ว่ามันเอ๊ะในใจแล้วไม่รู้จะตอบยังไงว่านี่หวังดีหรือว่าขบกัดเราอยู่อย่างเงี้ยผู้รับฟังเนี่ยควรจะวางตัวยังไงเมื่อมีสิ่งที่แบบ
เออ
กระทบหูแล้วไม่ชอบอะ
เอออันนี้ก็ถือว่าต้องเรียกว่าให้ภูมิคุ้มกันกับผู้ฟังก็แล้วกันเนาะ
อืมอืม
คือเรื่องที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันจะแบ่งเป็น3ส่วนนะส่วนแรกคือคนถามส่วนคนถามส่วนที่2คนฟังส่วนที่3คือคนอยู่ในเหตุการณ์เดี๋ยวเราไล่ทีละส่วนก็ได้
<chuckles> เขาอยู่ในเหตุการณ์เออ
แต่ว่า แต่สิ่งที่หมออยากจะให้สำหรับท่านผู้ชมวันนี้ก็คือ สำหรับคนฟังคนโดนถามเนี่ยหมอใช้ภูมิคุ้มกัน นะ
อืม
ภูมิคุ้มกันก็คือเวลา เราต้องบอกก่อนหนึ่งข้อเท็จจริงคือในชีวิตเราเนี่ยบางทีเราคาดการณ์ไม่ได้ว่าจะเจอใครถามอะไร หรือใครถาม่
อืมใชๆๆ
ตลอดแค่ไหน เป็นกรณีเดียวหรือไม่กี่กรณีเนี่ยที่เราจะไม่โดนคำถามพวกนี้เลยคือเข้าไปอยู่ในป่าเดินธุดงค์เข้าไปหรือ แยกตัวอยู่ใน
อืม
บ้านคนเดียวโดดๆแล้วไม่ติดต่อสื่อสารกับใครเลยอันเนี้ย หรือสื่อสารไม่ได้หูไม่ได้ยินปากพูดไม่ได้อะไรเงี้ยรับรู้ไม่ได้ตามองไม่เห็นอันเนี้ยโอเคไม่ต้องสื่อสาร
คุณจะรอด
คุณก็จะเล่าแต่ว่าคือถ้าเรายัง
<chuckles>
ร่างกายยังทำงานแอคทีฟปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะแล้วเราไม่ได้เดินธุดงค์เข้าป่าหรือไม่ได้แยกตัวอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ต้องเจอคำถามอะไรอยู่แล้วแหละไม่ต้องไกลตัวหรอกป้าหรือเอาคนในบ้านหรือบางทีเพื่อนสนิทที่เขารักเรามากๆเรารักเขามากๆเนี่ย
อืม
ไม่ให้ยังไงมันก็อาจจะเจอคำถามที่เรารู้สึกเอออะเอออะขึ้นมาได้
เออ
อันนั้นสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกก็คือหนึ่งมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ทำนายไม่ได้ สองคำถามก็คือเราจำเป็นจะต้องไปโกรธหรือโมโหกับสิ่งเหล่านี้ไหม
อืม
คือต้องบอกว่าคนปกติอ่ะเจอคำถามพวกนี้ที่ไม่โอเคอ่ะความรู้สึกมันขึ้นมาเป็นปกติแล้วไม่ชอบโกรธรู้สึกด้านลบเศร้าเสียใจ โมโห อันนี้ไม่ได้เป็นปัญหาความรู้สึกด้านลบมันขึ้นมาเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนปกติดังนั้นเรื่องที่เราไม่ชอบเรารู้สึกลบอยู่แล้วมันไม่มีใครหรอกถูกพูดแล้วรู้สึกไม่ชอบแล้วสนุกจังเลยอย่างเงี้ยไม่มีอันนั้นเพี้ยน
อืม เออใช่
มันจะรู้สึกไม่ดีอันนั้นไม่ได้เป็นไร แต่คำถามคือเมื่อความรู้สึกเหล่านั้นมาแล้วเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องรีบตั้งคำถามที่หมอถามว่าเราจำเป็นต้องรู้สึกอย่างนั้นต่อไปไหม
อืม
เราเป็นมนุษย์เรารู้สึกลบแต่คำถามคือเราจำเป็นต้องคงอารมณ์เหล่านั้นค้างต่อไปหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราอารมณ์ค้างต่อไปเรื่อยๆอ่ะไอ้คนถามบางทีเขาก็ไม่รู้สึกอะไรเขาก็ลืมไปละ
อืม
แต่ความรู้สึกแย่เราจะรับออกมาแล้วเราก็จะเป็นทุกข์ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือสำรวจอารมณ์ตัวเองพอรับรู้อารมณ์มันแย่มันเกิดก็ต้องบอกตัวเองว่าเรื่องนี้อย่าปล่อยให้มันกัดกินเราเราจะต้องมองว่าโอเคเพราะว่าเขาหนึ่งเขาอาจจะหวังดีแต่ผิดกาลเทศะ
อืม อืม
หรือสอง
อืม
ขาดทักษะในการใช้ชีวิตแบบมนุษย์ทั่วไป หรือบางทีเรื่องของมารยาททางสังคมเนี่ยอาจจะ เคยได้เรียนเคยได้รับการสั่งสอนมาแล้วแต่ลืมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> แสบแต่จริงเป็นคำเขาเรียกว่าปลอบใจตัวเองให้มันจบๆไปเสีย
ก็มีหลาย ใช่ซึ่งหมอจะบอกว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมได้รับการสั่งสอนมาแล้วแหละแต่บางทีลืมนี่เนาะก็อย่าไปว่าพ่อว่าแม่เขาเลยนะสงสารเขาอะไรอย่างเงี้ยแค่ลืมก็
อืม อืม อืม
อย่าตกใจไปเราก็คิดอย่างเงี้ย
อืม
ก็คุยกับคนไข้คุยกับคนมาปรึกษาก็แค่ว่าบางทีเขาเคยเรียนมาแล้วคนสอนเขาเยอะแล้วเขาลืมคนเราลืมกันได้
อืม
พอฟังอย่างนี้ปุ๊บหนูก็สบายใจขึ้นเนาะ
เออใช่
เพราะเขาลืมว่าเคยโดนสอนมาว่าไม่ควรผิดกาลเทศะอ่ะมันก็จะสบายใจขึ้นอันนี้ภูมิคร่าวๆภูมิคร่าวๆแต่เราต้องท่องไว้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามอ่ะเราเกิดอารมณ์ลบแล้วเราระเบิดไปเรา
อืม อืม
โกรธเกลียดทะเลาะเบาะแว้งไปคนที่เหนื่อยเรา ดังนั้นท่องไว้จ้ะอะไรก็ตามทำแล้วไม่ได้เงินเพิ่มอย่าเสียเวลาทำจ้ะยุคนี้สมัยนี้เนี่ยใช้พลังไปกับการหาเงินหาความสุขอย่าใช้พลังหาในการที่เสียเงินเสียเวลาแล้วก็เสียอารมณ์เนาะ
อืม
ด้านที่หนึ่ง สำหรับคนที่พูดคนถามเนี่ยกลับมาที่คนถามเนี่ยคนฟังต้องมีภูมิคนถามเนี่ยจะต้องมีไหวพริบ เนาะคือ ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่อยากให้ทำคือหวังดีได้แต่ต้องดูสถานการณ์ให้เยอะด้วยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะมีปัญหาความสัมพันธ์เกิดขึ้นเยอะจากความหวังดีหรือความคิดดีนี่แหละแต่ว่าบางทีความหวังดีหรือความคิดดีของเราบางทีไปตีหน้าหรือไปแสกหน้า ไปกระทำร้ายชาวบ้านเนี่ยโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยมันเกิดได้
ใช่ อืม
ดังนั้นเนี่ยดูสถานการณ์ให้ดีคิดก่อนคิดให้เยอะก่อนว่าความหวังดีอันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจำเป็นต้องพูดหรือเปล่า เนาะ
อื
แล้ว
ม
พูดเนี่ยเขาอยู่ในเลเวลที่เขาพร้อมจะฟังเราหรือเปล่า เลเวลที่จะพูดเนี่ยมันมีหลายกรณีนะคือหนึ่งสถานะเรากับเขาอะมันเป็นสถานะไหน
อืม
เนาะ
อืม
มันเป็นเพื่อนกันมันคุยกันได้บางเรื่องแต่บางเรื่องมันไม่ควรคุยกัน หรือเรื่องบางเรื่องเนี่ยสนิทกันมากก็ยิ่งไม่ควรพูดก็มี หรือบางทีมันเป็นปัญหาที่เซนซิทีฟมากๆเนี่ยหวังดีจริงแต่เรารอเขาเล่าก็ได้ อันเนี้ย
อืม
กว่าดังนั้นบางทีถ้าเราไม่แน่ใจว่าเรื่องไหนเรื่องพูดได้ไม่พูดไม่ได้เนี่ยแล้วเราดูอยากจะแนะนำเลยแล้วก็ถามเขาตรงๆอ่ะถ้าเธอช่วงนี้มีอะไรอยากปรึกษาเราพร้อมนะ
อืมอืมอืม
เขาพูดในเรื่องที่เขาพูดออกมาถ้าเกิดเขาไม่พูดเรื่องนี้เราก็ถามเขาตรงๆว่าเฮ้ยเราเป็นห่วงเธอบางเรื่องเราสามารถพูดได้ไหม
อืม ขออนุญาต
ขออนุญาตก่อนอย่างน้อยเนี่ยเรื่องบางเรื่องอ่ะถ้าเกิดเขารู้สึกว่า ก็คุยได้แหละแต่ว่าเขาจะได้ตั้งสติก่อน แต่ถ้าไปตี
อืม
เขาทำตั้งสติไม่ทันเรื่องบางเรื่องมันก็จะเซนซิทีฟเกินไปที่จะรับหน้าแบบตามสถานการณ์แบบฉับพลันอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าบอกเขาบอกว่าจะพูดเรื่องเนี้ยถ้าเกิดเขาบอกโอเคเขาเตรียมใจในการตอบอันนี้เตรียมใจในการฟังจะง่ายขึ้น
อืม อืมอืม
เนาะแต่ถ้าเกิดเขาไม่พร้อมจะพูดหรือพร้อมจะคุยเนี่ยอย่าไปดันทุลัง
อืม
เนาะความหวังดีไม่ได้เป็นประโยชน์เสมอไปในการพูด
อืม
อันนี้ท่องไว้ ส่วนบุคคลที่3กลุ่มที่3คือคนอยู่ในเหตุการณ์จ้า
อืม
สิ่งที่ต้องทำเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์บางทีเราก็อึ้งช็อกไปหรือว่าเห็นเริ่มบรรยากาศมันเริ่มกรุ่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
ที่ต้องทำเนี่ยก็ ไม่ควรจะไปพูดคำว่าอย่าไปคิดมากอันนี้ไม่แนะนำ
จริง
เพราะคนส่วนใหญ่ก็อาจจะไปพูดว่าอย่าไปคิดมาก คิดมากอาจจะทั้งพูดคนพูดหรือคนฟังก็ไม่รู้ว่า มันอาจจะไม่โอเคทั้งสองฝ่าย
อืม
สิ่งที่เราควรจะทำคืออะไรสิ่งที่เราคือเปลี่ยนเรื่องจาก ให้เร็ว
อืม
พาไปเรื่องอื่นนะแล้วก็อาจจะลองถ้าอยู่มีเวลาส่วนตัวอาจจะคุยกับคนที่เขาโดนถามก็ได้เฮ้ยเธอโอเคหรือเปล่าบางทีเขาอาจจะไม่ตั้งใจหรอกหรืออาจจะไปคุยกับคนพูดที่ไปแยกกันคุยบอกเธอประโยคเมื่อกี้มันเซนซิทีฟกับนางกอเขาเกินไปเนี่ย
อืม อื ม
ดีกว่าอย่างเงี้ยค่อยๆจูนแล้วก็ที่สำคัญอย่าไปเสิร์ฟครับอย่าไปอ๋อใช่สิอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเหมือนเขาถามก็ตอบมาสิหรือถ้าไม่เขาไม่ถามอย่างนี้ล่ะอะไรเงี้ยต่อหน้าเดี๋ยวเรื่องมันจะไป
อืม
ดังนั้นเนี่ย
อืม
ตั้งสติชวนพูดกันเรื่องอื่นแต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนเรื่องเขายังจะคุยกันอยู่เนี่ยเราอาจจะพูดก็ได้ว่าอ๋อจริงๆเนี่ยเราเป็นคนกลางเราฟังดูเนี่ยเรื่องเนี้ยเข้าใจว่านี่ฝั่งดีแต่คนเขาอาจจะมันอาจจะยังไม่เหมาะกับตอนนี้แต่ก็หวัง
อืม
รักกันนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยเคลียร์กันอย่าเกิดการบานปลายที่สำคัญคนรอบข้างอย่าไปยุยงเพิ่มจ้าแม่คุณพ่อคุณ
อืม เออ ถ้าไม่แน่ใจให้อยู่ รูดซิป
หยุดก่อน ไม่พูดไม่มีใครตายจ้ะแต่ถ้าเกิดพูดอาจจะตีกันตายจ้ะ
อาจารย์ตีกันตาย คราวนี้หมอเมื่อกี้หมอพูดคำว่าไหวพริบเนี่ยมันเป็น
ใช่
keyword เลยนะว่าการพูดการฟังการตอบโต้หรือแม้แต่การอยู่นิ่งๆการดูจังหวะเนี่ย
อืม
มันสอนกันได้ไหมคือมันมีความรู้สึกนะว่าเรื่องแบบนี้มันสอนกันไม่ได้เมื่อถึงวัยวัยหนึ่ง โตขึ้นไปแล้วเนี่ยมันสอนได้ไหมจริงๆแล้วเรื่องเนี้ย
คือ จริงๆมันเป็นเรื่องที่สอนได้ แต่ว่าเวลาที่คนส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะทั่วโลกแหละบางทีเราสอนอะไรกันเราสอนความรู้ เนาะแต่บางทีเราลืมสอนเรื่องการพัฒนาไหวพริบ
อืม อืม อืม
หรือการพัฒนาการสังเกตแต่ว่าหลังๆเนี่ยเชื่อว่าหลายๆบ้านหลายๆที่อะสอนมากขึ้นเพราะเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตอะแต่ถามว่ามีใครเก่งแต่เกิดไหมน้อยมากคือยากมากนอกจากบางคนเป็น
อืม อืม อืม
คือเขามี talent คือมีความสามารถพิเศษในการเอาตัวรอดเนี่ยลื่นไหลตามสถานการณ์มากอันนี้มันก็เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลใช่ไหมแต่คนส่วนใหญ่
อืม อืม อืม
มันก็ต้องเกิดการเรียนรู้โดยการที่เห็นคนอื่นทำมา หรืออาจจะโดนกับตัวเองโดนทางตรงหรือทางอ้อมไม่รู้มันก็จะได้เรียนแต่ว่าบางทีเราก็ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่อยู่เรามีคนในบ้านเนี่ยไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตาม เราอธิบายแล้วค่อยๆเล่าอ่ะหรือดูทีวีอย่างเงี้ยปัจจุบันมันมีหลายรายการใช่ไหมรายการดังๆในช่องน้อยสีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะมาโต้เถียงกัน
อย่างเช่นตี อ๋อไม่ใช่
หรือสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ๆ
ก็นั่งดูกับครอบครัวเนี่ยก็นั่งดูได้เราก็เห็นวิธีการพูดวิธีการถามวิธีการฟังวิธีการตอบอย่างเงี้ยมันก็จะได้เรียนรู้
อ๋อ อืม อา
นี่สิ สมัยตั้งแต่สมัยสี่ทุ่มสแควร์น่ะนั่งดูอยู่
อ๋อใช่ค่ะ แต่ว่าจะบอกเลยว่าอยากถ้าเกิดว่าไหนๆเราก็อยู่ในช่องเนี้ยนะของตีสิบเขาเนี่ยคือคุณพ่ออะ
ใช่
คุณวีทีเนี่ยมีทักษะในเรื่องนี้สูงมากนะเวลาคุยแขกรับเชิญอันนี้คือเด็กๆน้องๆคือคุณพ่อคุณแม่ถ้าเปิดทีวีดูเนี่ยอันนี้ขายของเลยนะว่าบางทีเราไม่ต้องมาดูนั่งดูดาราอย่างเดียวก็ได้เราดูสิ่งที่พิธีกรพูดวิธีการถามวิธีการรับคำตอบเนี่ยมันก็เหมือนเพิ่ม
อืม
skill เราโดยที่ไม่ต้องไปนั่งเรียนคอร์สอะไรนะดูจากทีวีแล้วก็ขอบอกเลยว่าคุณวิทยวัฒน์เนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ควบคุมสถานการณ์แล้วทำให้ทุกคนรู้สึกดีได้เสมอเวลามาออกรายการเราเนาะอันนี้มันก็แบบเอออวยพ่อนะ
อืม
คิดว่าได้บุญด้วยแหละแล้วอวยพ่อ
เออ
<chuckles>
ก็เนี่ยแหละลองท่านผู้ฟังลองดูจริงๆอ่ะบางทีการดูรายการทอล์กโชว์หรืออะไรพวกเนี้ยมันช่วยฝึก skill การพูดการถามการฟัง
อืม
อะไรก็ลองดู
แล้วถ้าเราดูรายการข่าวช่วงข่าวการเมืองเนี่ยมันช่วยฝึก skill เราด้วยได้เหมือนกันนะ บางอย่างไม่ควรพูดบางอย่างไม่ต้องหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ ใช่ ใช่ ได้จริงๆจริงๆได้ทุกข่าวข่าวการเมืองหรือว่าคำถามที่การเมืองมันฝึกมันดูมันจะฝึกการใช้ไหวพริบเยอะมากเลยแต่ว่าอันเนี้ยสำคัญต้องฝากไว้ต้องสำรวจอารมณ์เราค่อนข้างเยอะเพราะว่า
อืมใช่
ไปมันโกรธมันมีความรู้สึกอะไรเรียกมันเดี๋ยวมันความดันขึ้นแต่ท่านผู้ฟังท่องไว้เราดูเพื่อให้เป็นประโยชน์นะไม่ใช่ดูแล้วความดันขึ้นเดี๋ยวเส้นเลือดสมองแตก เดี๋ยวเป็นลำบากชาวบ้านเขาอีกต้องลำบาก
เออใช่
คนในบ้านก็ต้องหามไปส่งโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อืม
ก็ดูแต่พอดีถ้าเกิดรู้สึกอารมณ์ขึ้นก็พักก่อนเดี๋ยวนี้
เออ
ทุกอย่างอะมันกดหยุดแล้วมาดูทีหลังได้แล้วดังนั้นก็
ได้เออไปสงบสติก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งไปเกรี้ยวกราดใน
ใช่
status นะคะเก็บไว้ก่อนรูดซิปปากรูดซิปมือด้วย
ก็
เนาะเออคราวนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในไหวพริบตัวเองในการพูดอย่างเช่นเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรเป็นคนที่ไม่คิดมาก happy แล้วก็เวลาคนพูดอะไรมาแรงๆเราไม่ค่อยรู้สึก เรามีวิธีสำรวจไหมว่าจริงๆแล้วเราควรจะ up skill ไหวพริบเรานะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าจริงๆแล้วมีหลายๆคนที่เขาไม่โอเคกับเราอะมีเทคนิคในการเหมือนเขาเรียกว่าจับสัญญาณจากคนรอบข้างไหมว่าเฮ้ย สิ่งที่เราพูดไปส่วนใหญ่ มันอาจจะดูโผงผางเกินไปขวานผ่าซากเกินไปหรือเขา ในภาษาเราก็อาจจะตรงเกินไป
อืม
มี checklist ไหมให้สำหรับผู้พูด
คืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าบอกว่าหัวข้อเนี้ยมันจะต้องเป็นเทคนิคที่เรียกว่า advance มากคือค่อนข้างสูงมาก บางทีเราทำไมถึงว่าคำถามนี้หลายๆคนอยากได้คำตอบนะแต่ว่าวิธีการอะมันมีแต่ว่ามันต้องมี
<chuckles>
basic พื้นฐานก่อนพื้นฐานคือการสำรวจตนเองก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สำรวจตัวเองให้มากพอบางทีเราจะไม่รู้ตัวว่าเราเผลอทำอย่างนั้นไป
อืม
เนาะ
อืมอืม
คือการที่แบบ ไม่ค่อย รับรู้ว่าชาวบ้านเขาจะถามแซะหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นคนฟังอ่ะจริงๆถือว่าเป็นบุญนะก็คือไม่ได้ปล่อยไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือมันจะพูดอะไรไม่ดีฉันก็ช่างมันเถอะฉันแบบไม่ได้แคร์ที่ปากชาวบ้านเนี่ยก็เป็นบุญเราก็ไม่ทุกข์ร้อนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดอ่ะแล้วเราก็ไปพูดไปแล้วไม่ได้สนใจว่าคนฟังทุกข์ร้อนไหมอันเนี้ย
อืม ใช่
บาปกรรมเป็นบาปมาตั้งแต่สมัยไหนที่แบบว่า
<chuckles>
skill ฟังอ่ะอันเนี้ยน่าสงสาร ดังนั้นวิธีการเนี่ยลองสังเกตทบทวนดูซิว่าหนึ่งเราเคยเกิดปัญหาการพูดคุยแล้วเราเกิดทะเลาะกับคนอื่นหรือคนอื่นไม่พอใจหรือโกรธ
อืม
ไหมเคยบ้างไหมหรือมันบ่อยไหมหรือสองเนี่ย มันบ่อยซะจนเหมือนแบบไม่ค่อยมีคนอยากคุยกับเราอ่ะ
<chuckles> อันนี้ Error นิดหนึ่งแล้วนะเออ
เออ หรือ เออหรือบางทีอะถ้าเกิดใครโดยเฉพาะคนที่บอกตัวเองว่าก็ฉันเป็นคนตรงฉันจะพูดอะไรก็พูด
เออ
เขาเลยค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าตัวเองเป็นคนตรงเนี่ยมันจริงๆมันไม่ใช่ตรงหรอกมันไม่ค่อยมีทักษะมากกว่าเนาะเพราะว่าคนที่พูดคนตรงคนพูดตรงอะมักจะไม่ได้คิดว่าตัวเองพูดตรงนะเขาก็จะอยู่กับเหตุผล
เออใช่
แต่คนที่คิดว่าตัวเองพูดตรงเนี่ยต้องระวังมากๆเลยบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะเราขาดทักษะจนเราอ้างว่าเราเป็นคนตรงมันก็เลยใช้ว่าจะพูดอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าคนเป็นคน
ถูกใจมาก
คนที่เป็นคนพูดตรงจริงๆแล้วอ่ะ เขาจะไม่ค่อยมีปัญหานะ เพราะคนอื่นจะรู้ว่าเขาตรงแต่เขาจะมีทักษะเขาจะมีวิธีการเขาจะรู้กาลเทศะดังนั้นคนตรงจริงไม่ค่อยเกิดปัญหาเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าคนที่ตรงแบบที่ไม่ได้มีทักษะแล้วก็ไม่รู้เวลาเนี่ยบางที
อืม
ขาดทักษะในการสื่อสารอันนี้จะเป็นปัญหามากกว่าบางคนกลุ่มเนี้ยเขาพัฒนาแล้วมีทักษะมากขึ้นเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนตรงอะเขาแค่ขาดทักษะก็เยอะ
อ๋อโอ้ถ้ารู้สึกได้แบบสำรวจตัวเองแล้วรู้ตัวได้เนี่ยคือ <tsk> สาธุด้วยนะ ว่าพัฒนาตัวเองในช่วงที่เป็นผู้ใหญ่แล้วได้เนี่ยอยากให้ฝากนะพอหมอพูดมานึกถึงหลักธรรมนะมันมีวิธีการที่เราแสดงความหวังดีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้เนี่ยคิดว่าแบบถ้าไปศึกษาหรือว่าไปเปิดดูเดี๋ยวเราอาจจะโพสต์เอาไว้ให้
อืม
มีความ เขาเรียกว่ามี เป็นเทคนิคในทางพุทธที่จริงๆเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมอะไรใดๆเลยอันนี้นี่ก็ไว้ฝากไว้เนาะโอเคถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆเรื่องนี้เราคุยได้เป็นอีกหลาย
ถูกต้อง
EP มากเลยนะแต่ว่าถ้ามีคำถามที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบไม่ค่อยมั่นใจใน ความสัมพันธ์และวิธีการสื่อสารของเราในเรื่องสื่อสารเป็นเรื่องมหากาพย์มากเขียนมาได้ส่งมาได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราให้คำตอบแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ มีปัญหาเดือดร้อนและทุกข์ใจอยากที่จะรับคำปรึกษาเลยก็ add ไลน์ @mecenter นะคะทำนัดกับนักจิตวิทยาได้เพราะว่าเรา up skill เรื่องนี้ได้วิธีการฟังก็ up skill ได้เนาะแล้วก็วิธีการพูดนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะนี่เลยขึ้นมาแล้ว add ไลน์ @mecenter ได้เลยนะคุณหมอ ก็วันนี้ขอบคุณคุณหมอท็อปมากแล้วเดี๋ยวยังไงอังคารหน้าขอเรียนเชิญมาใหม่แล้วเดี๋ยวเราคุยกันอีกเรื่องหนึ่งรอดูว่าติดตามเป็นเรื่องอะไรนะคะไงวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ